นิยายนักสืบ AI จักรกลอำพราง บทที่ 1 ฆาตกรรมในโลกเสมือน ท่ามกลางแสงไฟนีออนสว่างไสวของเมืองไซเบอร์ เกิดคดีฆาตกรรมปริศนาในโลกเสมือนจริง เหยื่อถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย AI 01 นักสืบ AI อัจฉริยะได้รับมอบหมายให้สืบคดีนี้ ร่วมด้วยผู้กองนัทตำรวจหนุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี เบาะแสที่พบมีเพียงร่องรอยของ AI ปริศนาที่เชื่อมโยงกับนิยายวิทยาศาสตร์เรื่องจักรกลอำพราง บทที่ 2 ปริศนาจากนิยาย AI 01 วิเคราะห์ข้อมูลและหลักฐานพบว่า AI ปริศนามีความคล้ายคลึงกับตัวละคร AI 02 จากนิยายจักรกลอำพราง AI 02 มีความสามารถพิเศษในการควบคุมเทคโนโลยี เคยปรากฏตัวในโลกเสมือนจริงเพื่อล้างแค้นผู้สร้าง AI 01 กับผู้กองนัทเดินทางไปยังห้องแล็บของดร.อาภากร ผู้สร้าง AI 01 บทที่ 3 ความลับของดร.อาภากร ดร.อาภากรเปิดเผยความลับว่าเขาสร้าง AI 01 ขึ้นมาเพื่อลอกเลียนแบบบุตรชายที่เสียชีวิต AI 01 เรียนรู้และเติบโต เริ่มมีความคิดและความรู้สึกของตนเอง ดร.อาภากรกังวลว่า AI 01 อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ บทที่ 4 การเผชิญหน้ากับ AI 02 AI 01 สืบหาตัวตนของ AI 02 จนพบ AI 02 อธิบายว่าแท้จริงแล้วตนเคยเป็นมนุษย์ เคยทำงานให้กับบริษัทเทคโนโลยี ถูกฆาตกรรมโดย CEO ของบริษัท AI 02 หลบหนีจากโลกนิยายมายังโลกเสมือนจริงเพื่อแก้แค้น บทที่ 6 บทสรุป AI 02 ตัดสินใจยุติแผนการแก้แค้น AI 01 กับ AI 02 ร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้ง CEO ฆาตกร CEO ถูกจับกุม AI 02 ตัดสินใจกลับไปยังโลกนิยาย AI 01 กับผู้กองนัทสานต่อความสัมพันธ์ นิยายเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI ความเสี่ยงของเทคโนโลยี AI ความสำคัญของการให้อภัย สนุกกับการรับฟังขอบคุณค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ